สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ มื้อนี้เสี่ยงยากับมีแนวทางนะครับครับมีแนวทางเนาะครับเนาะเสี่ยงยาพาเลาะครับ แนวทาง มาจากล่ะครับ หนองคายเนาะครับเนาะครับเมืองหนองคายเมืองพญานาคพุ่นล่ะครับ แนวทางของเพิ่นครับ เลข ก็ แนวทางเลขมีที่มาเนาะครับเนาะครับเลขมีที่มาครับ เลขมีที่มางวดที่แล้วครับ เลขเพิ่นก็มาเขาเด้อครับเด้อครับแตกสะแตกซ้ายศูนย์ครับ ศูนย์หาเนาะครับเนาะ ครับจับพอถือสามตัวซื่อๆครับ จับได้แค่สองตัวเนาะครับเนาะครับ ศูนย์หาครับ สำหรับเลขมีที่มาครับเมืองหนองคายพุ่นละครับ ตัวเลขของเพิ่นก็ดีก็เด่นอยู่ครับครับ ก็ถือว่าโอเคครับงาม ครับ งวดนี้ก็ตามมาตามต่อครับครับมาตามต่อเนาะครับเนาะครับเลขมีที่มาเมืองหนองคายครับ ครับตามต่องวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกหกแล้วครับงวดนี้ครับ ครับ ครับอันนี้เข้าเขาไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะครับเพิ่นได้ส่งมาแล้วครับ เสียงยาก็ได้เขียนแล้วครับครับ ไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะ ครับนี่ก็คือตัวเลขของเลขมีที่มาเนาะครับเนาะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อครับเสียงยาพาเลาะครับกดติดตามครับ เพื่อสิบ่พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ ก็เป็นโค้งสุดท้ายก็มีครับของเลขมีที่มา ครับอันนี้ถือว่าเป็นสุดเต็มของเพิ่น ครับเพิ่นส่งมาให้ครับ สุดเต็มครับงวดโค้งสุดท้ายก็จะจ่อมือเพิ่นละครับครับ งวดวันที่สิบหกเด้อครับเด้อครับเน้นย้ำเน้นย้ำจังน้อยแน่ ครับเพื่อสิบ่ลืมครับ ครับ กดติดตามน้องไว้ครับเพื่อสิบ่พลาดแนวทางของเสี่ยงยาพาเลาะเนาะครับเนาะครับ หาเลขดีๆอาจารย์เด็ดๆมาให้ เอฟ ซี เบิ่งครับ ก็บ่ต้องเอามากมายหลายสำนักครับขอแต่ว่าอาจารย์เพิ่นเข้าดีเนาะครับเนาะ เลขอาจารย์เพิ่นสูตรคำนวณมาครับ บางเที่ยบางที่ บางสำนักก็ หลุดกระพาดงวดที่แล้วครับมีก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะครับ ก็ตามต่อคือเก่าสู่คือเก่าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ของเป็นของ เลขมีที่มานะครับ ครับ เลขมีที่มาเนาะครับเนาะครับ เพิ่นให้มากก็ มีบนมีล่างนะครับ จับคู่มาให้เลขสามตัวก็มีอยู่สามหางเนาะครับเนาะ ครับ สามหางสามคู่แหละครับ ครับมามากมายครับ ก็รอเน้นย้ำหมดแล้วครับ ครับหมองโค้งสุดท้ายเนาะตอนนี้ก็เบิ่งเป็น แนวทางครับ ผู้ใดมักก็จัดครับผู้ใดขัดก็ผ่านครับ ทาง ช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อครับ พิจารณาเอาครับ หาเบิ่งเอาครับลอตเตอรี่มักตัวใดชอบตัวใดครับ อันนี้เป็นเลขของ มีที่มาของเมืองหนองคายล่ะครับ ครับเพิ่นได้ส่งมาครับ ให้ เอฟ ซี เบิ่ง ครับเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะครับเพื่อเป็นแนวทางครับ เพิ่นให้มาก็มีเลขกับ เลขบนกับ เพิ่นให้สามกับเจ็ดนะครับเด้อสามกับเจ็ดวิ่งครับ วิ่งสามกับเจ็ดครับ วิ่งสามกับเจ็ดจับคู่มาให้กับสาม เจ็ดสาม สองสาม สี่สาม เจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปด หกแปดนะครับ ครับสำหรับเลขบนนะครับเนาะ เพิ่นวงกลมมาให้เลขบนก็มีอยู่สามเจ็ดสาม ครับ เจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปด สามกลมเนาะครับเนาะ อยู่สามกลม สำหรับบนนะครับเด้อครับ แล้วก็ล่างนะครับอันนี้ มาเบิ่งล่างเนาะครับเนาะ ล่างก็มีอยู่ เลขล่างเพิ่นให้วิ่ง ศูนย์กับแปดนะครับ ศูนย์กับแปดเนาะครับเนาะ ก็สองตัว ศูนย์กับแปดครับ เลขล่างเพิ่นจับคู่มาให้ก็ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้านะครับ แล้วก็หนึ่งแปด หนึ่งแปดศูนย์แปดครับ สี่เจ็ดเนาะครับสำหรับเลข ของ เลขมีที่มาเมืองหนองคายนะครับเด้อ ครับ บ่ได้หลายตัวแล้วครับเพิ่นให้มา สองกลมแบบเลขล่างสำหรับเลขล่างเด้อครับเด้อ ศูนย์หกกับศูนย์แปดครับ สองกลมเท่านั้นครับ ครับรอโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ กดติดตามไว้ครับผู้ใดเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ไปครับ ครับเพื่อเป็นแนวทางให้ ทุกๆคนเบิ่งครับ เผยแพร่ไปครับ สำหรับเลขสามตัวก็มีอยู่ สาม สามหางเนาะครับเนาะสามหาง ก็ จับคู่มาให้ก็ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งห้า เจ็ด หนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองเนาะครับเนาะ สามหนึ่งสองครับ สามหนึ่งสองลงท้ายด้วยหนึ่งสองคือกันครับแต่ว่าเพิ่นกลมมาให้กับสามหนึ่งสองแหละครับ สามหนึ่งสองครับ เบิ่งดีๆนะครับราคามันแตกสามหนึ่งสองสามตัวเลยครับครับเลขสามตัวสามหนึ่งสองครับเลขตัวนี้ก็งาม ครับ หนึ่งสองเนาะครับเนาะ ราคามันออกงวดนี้ครับ ก็ กลมมาให้ก็ศูนย์ หนึ่งห้า สามหนึ่งสองแหละครับตัวกลมเพิ่นครับ ก็มักน้ำอยู่ครับครับ ถ้าบ่มักก็คัดก็ผ่านไปครับ เลขงามๆครับเลขงามๆสำหรับเลข มีที่มาเมืองหนองคายเนาะครับเนาะ ครับ ก็ อย่าลืมกลมไว้นะครับเด้อเลขเลขเป็นโค้งสุดท้ายก็มีครับ เอาตัวกลมก็แน่ครับจับเบิ้งครับ เลขวิ่งเพิ่นก็ศูนย์กับแปดเลขล่างเนาะครับเนาะสำหรับเลขล่าง เลขบนก็สามกับเจ็ดครับเลขวิ่งครับ ย้ำๆไป ครับเพื่อ เอฟ ซี เบิ่งมาแล้วก็สิ ถึงสเปคตัวใดก็ จัดเลยครับ ครับ จัดเลยครับหาเบิ่งลอตเตอรี่แผงใดมี จับไว้ครับ ทีละใบสองใบไปเนาะครับเนาะตามกำลังศรัทธาของเฮา ครับ ครับ คลิปนี้เสี่ยงยากะบ่มีหยังหลายแล้วครับ ก็ ก็สิได้ลาพี่ลาน้องแล้วครับบัดนี้ครับครับเพราะว่า ก็สิไปหา เลขมาให้ เอฟ ซี เบิ่งอีกครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วครับ ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะของเสี่ยงยาพาเลาะครับ ก็ ขอให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแฮงนะครับเด้อครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยครับ สุขๆมั่นๆเด้อครับเด้อสวัสดีครับ